ในวันธรรมดาก็พอมีคนอยู่นะ มาทานข้าวกัน ข้าวแกง10 บาทข้าวมันไก่20ปลาหวานงาโล103ช่อนทะเลโซเจียม150เป็ดขาว ปลาหมึกเรือใด หมึกฉาบ หอย มีของเล่นด้วยนะ20 บาทมีของเล่นด้วย ก่อนเครื่องใช้ก็มีนะนี่20 บาทเหมือนกัน เครื่องใช้พลาสติกนะของเล่น นี่อีฟ็อกซี่ ไม้แขวน นี่มันทุกอย่าง20อ่ะพูดง่ายๆเพื่อนๆ มีที่นวดแป้งด้วย กับดักหนูยังมีเลย นี่ ปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างห้องน้ำอะไร20 บาทหมดนะ20กล้วยฉาบ พาย ตัวตัด ฟักทองนะนี่ ทองม้วน
พี่หนูชิมมันกุ้งหน่อยมันกุ้ง หนูชิมมันเผากุ้ง
นี่พิทาชิโอนะ มะขามแมคคาเดเมีย ขนมจีนเส้นกันเลย น้ำปลา กระเทียมดองก็มีนะ เทียมโทนดอง ปลาป๋องยกแพ็ค140น้ำมันหมูก็มี น้ำปลาร้า กะปิเคยดอกเกลือ เป็นเอกเป็นเอก จิ้นเป็นเอก ถั่วทอดก็มีนะ40 บาท หมูยออุบล หมูปลาเส้น ลำไยอบแห้ง360เพื่อน1 กิโลไปต้มน้ำนะมีสูตรให้เรียบร้อย หมูแผ่นกรอบ225 บาท กุนเชียง65ในแบบครึ่งโลก็มีนะ180เตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟ เตี๋ยวคลุกเตี๋ยวเรือ27 บาทนะ นี่
สีดำมาหอม หวานเยียบเลย
กินตะขาลำก็มีนะ
เมื่อวันอาทิตย์ลูกค้าแกะลูกค้ากินลูกค้า
บาท